ก็นี่ไงครับมันไปยึดติดตรงนั้นไม่ได้หรอก กับคำพูดคนหรือกิริยาคนอ่ะแต่ให้ยึดติดว่าสิ่งที่เหล่านั้นที่คนพวกนี้เขาทำเขาทำอะไรอยู่ นะเขาทำอะไรอยู่ล่ะคะ ฝาก คุณอย่าไปมองว่าอีนี่แต่งตัวไม่ดีเขาจะเป็นคนไม่ดีไม่ใช่คนนะนะ ให้ดูกันยาวๆ อย่าดูกันแค่ระยะสั้นหรือชั่วคราวมันดูกันไม่ได้หรอก นะครับ เอ่อ ถามว่าเอ้ยหมอปลา เอ่อทีนี้หมอปลาพูดพูดเหมือนว่าคนอื่นไม่ดีหมอปลาดีเปล่าผมไม่เคยว่าผมดีนะ แต่ตัวผมว่าผมมั่นใจว่าผมไม่เคยเบียดเบียนใคร เข้าใจไหมผมไม่เคยเบียดเบียนใครนะครับคนดีเราก็ดีคนไม่ดีเราให้ยอเหรอมันไม่มีทางเป็นไปได้นี่คือนี่คือคือตัวผม อย่าคิดว่าเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดด้วยใจร้อนผมไม่ได้ใจร้อนถ้าใครรู้ผมตั้งแต่เริ่มต้นผมเป็นคนแบบนี้เป็นคนตรงๆเข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยัง สิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ย ผมไม่ได้อิจฉาอะไรเลย ไม่ได้อิจฉาอะไรพวกคุณเลย แต่พวกคุณไม่รู้จริงไงรู้ต้องโทรมาถามสิเฮ้ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า เข้าใจไหม ผมได้ฟังนะว่าอย่าคิดว่า คนพูดผมเคยพูดหลายครั้งคนพูดจาดีจะเป็นคนดี คนพูดจาไม่เพราะจะเป็นคนชั่วอย่าคิดอย่าคิดว่าคนแต่งตัว ผูกเล็กไท นะใส่น้ำหอมแพงๆจะเป็นคนดี อย่าคิดว่าคนยกมือไหว้สวยๆจะเป็นคนดีอย่าคิดว่าคนสวดมนต์จะเป็นคนดีแล้วก็อย่าคิดว่าขอทางข้างถนนจะเป็นคนชั่ว อย่าคิดว่าคน สูบบุหรี่จะเป็นคนไม่ดีอย่าคิด การกระทำต่างหากที่เป็นตัวบ่งบอกให้คิด ไอ้คิดว่าสิ่งที่เองทำอ่ะ คืออะไรอ่ะผลประโยชน์หรือหวังดี ฮะเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าคิดว่าคนพูดจาดีเป็นคนดีนะอย่าคิดนะจ๊ะ แล้วอย่าคิดว่าเหี้ยพูดจาหมาไม่แดกไปหมอปลากูจะเป็นคนชั่ว ชั่วก็ชั่วกับพวกมึงนั่นแหละ เข้าใจไหมเพราะพวกมึงอะไรคือพวกแสวงหาผลประโยชน์โยของมึงดูเท่าไหร่แล้ว ที่กับมึงเล่นกูเนี่ย หายขนลุก เป็นไง
วันโอ้โหช่องผม ช่อง
ไม่เป็นไร
ร้อนมากตอนนี้ช่องผมร้อนมาก
เออ
ไม่เกี่ยวผมนะไม่เกี่ยวผมนะ
ไม่เกี่ยวพี่ติ๊กหรอกมึงเล่นกูเนี่ย มีเบอร์กูไหม เบอร์กูดังจะตาย คิดบอกแล้วคิดจากคิดจัดอยากจะดังอ่ะ ก็ต้องทนรับฟังก่อนนะ ก่อนที่เราจะกล่าวหาอะไรใครกันเนี่ย นะ ก่อนที่เราจะกล่าวหาอะไรใครก็เนี่ย กล่าวหาตัวเองก่อนว่าตัวเองพร้อมสู้พร้อมรบหรือเปล่า ถ้าตัวเองภูมิต้านทานต่ำไม่พร้อมสู้พร้อมรบอย่า อย่า นะครับอย่าเด็ดขาดครับ เข้าใจนะฮะ พึกออกมาได้ไงวะออกได้ไงวะ
พอแล้วตรงช่องตุ๊กติ๊กแล้ว
เฮ้ยยังกำลังมัน ฮะ ไม่มโนที่ผายเลย ฮะคุณโกหกตัวเอง เราต้องพูดมาจากใจนะ แล้วปากมันก็ประสานกับใจแต่อย่าพูดอย่างใจอีกอย่างดิไอ้พวกพูดจาหวานนะใจแม่งสกปรกแยะ ใช่ไหมใจไม่คิดอกุศลแต่ต่อหน้าสื่อแม่งสร้างภาพ รักกันนะรักกันนะ มันไม่ใช่คือหมอปลาใจคิดยังไงก็พูดมาแบบนั้นไม่ต้องมามงไม่ต้องไม่ต้องมาเมคเพราะบอกแล้วว่าไอ้สมบัติผู้ดีเนี่ย ผมต้มแดกแล้วครับผมไม่มาอ่านผมต้มเลยต้มแล้วแดกแม่งเลยเข้าใจไหมนี่แหละคือการที่ผมไปเรียนสมบัติผู้ดีมา แต่จะมาตอแหลฝอยตะเข็บมันมันมันไม่ใช่ตัวตนผม ตัวตนผมมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นเห็นนะครับ นะผิดแล้วก็ขอโทษ ก็แค่นี้ตัวตนเราอะ เข้าใจไหมเพราะจะบอกว่าเฮ้ย มึงไม่เคยผิดทุกคนมีเรื่องผิดอยู่แล้วทำไม
เออเขาบอก
ยกลงทำไม
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเลิกติดตามเลิกติดตามเลิกติดตาม
มึงก็เลิกไปดิเฮียให้เขาง้อยมึง ฮะมึงก็เลิกไปดิ
ออกไปเลยสามหมื่นกว่าคนออกไปเลยไง
เออมึงออกไปดิ มึงจะบ้าเลย อะไรต้องพูดจาแบบต้องยกยอปอปั้นพวกคุณเหรอรับไม่ได้ ทำไมแดกข้าวไม่ลง เหรอ
ไม่ต้องอวย
แหมต้องอวย อวยไม่เป็นครับ อวยไม่เป็นจำไว้ เข้าใจยังมึงอย่าไป เอฟ ซี ใครไม่ได้สนใจอยู่แล้วทำไมพอพูดความจริงแล้วก็ไม่ได้จะตายเหรอ ถ้ารับไม่ได้ไปแดกยาตายซะข้างถนนไป ฮะไปปลูกคอใต้ต้นมะเขือขึงเลยไปถ้ารับไม่ได้อะเข้าใจไหม เฮ้ยคุณไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าคุณอยู่กับผมอะ เดี๋ยวย่อมก็ขึ้น
เขามาด่าผมเลยนะ
ด่าคุณเรื่องอะไรนี่นี่ผมพูดครับคุณคุณไม่ได้พูดเนี่ยเขาด่าเขาด่าคุณว่าอะไร
ไม่ด่า บอกหมอปลาพูดนะหมอปลาพูด
เออเขาด่าต้องด่าหมอปลามาด่าช่องเจ้าของช่องเขาได้ไงวะกูงงเว้ยเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อยเว้ยต้องใส่ใส่ใส่แว่นหน่อย ด่าผิดคนอ้าว แล้วมึงรู้เหรอกูด่าใครอ่ะฮะ แล้วคนติ๊กดีตรงไหน อ้าวแล้วกูยอมคนติ๊กดียังวะฮะ ฮะ กูยังไม่พูดว่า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 คนติ๊กดี
ดีไหม
ฮะดีไม่ห่างเหิน
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าดีไหม
ดีไม่ห่างเหิน
เออดีไม่ห่างเหิน แม่งจะให้พูดแบบยกยอปอปั้นเหรอ ไปฟังพระสวดมนต์ต่อไป ฮะ
ที่สายไฟ
ใจเย็นกินน้ำก่อนเฮ้ย นี่พูดด้วยเหตุผลนะ นี่พูดด้วยเหตุผลชอบมากเลยว่ะ ฮะ
เฮ้ยผมปั่นว่าผมนั่งอยู่เฉยๆ
ฮะผมถามไปเนี่ยออกไปนะ
ถามจาก เอฟ ซี ที่อยากรู้
ออกออกออกไปเลยไอ้พวกที่คุณไม่ชอบช่องเขาคุณก็ออกไป เขาก็ไม่ได้บังคับให้ให้ให้คุณมาดู คือไอ้พวกที่ไม่รู้เนี่ยนะ เยอะแยะมากมายนะเยอะแยะมากมายคุณรู้จักคำว่าแทงหลังไหม แทงหลังคุณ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 รู้จักไหมผมไม่ชอบแบบแทงหลัง หน้าตาต่อตาฟันต่อฟันเข้าใจไหม ผมถามว่าผมก็เป็นตัวตนแบบนี้ถ้าให้มันเลียเนี่ยให้มันเลีย เอฟ ซี เนี่ย เพื่อให้มาติดตามเนี่ย ขอโทษนะคุณไปกดติดตามช่อง วัฒนธรรม ช่องสมบัติผู้ดี ดีฝ่าอย่ามาติดตามช่องเสือกเรื่องของชาวบ้านเลย เพราะการเสือกเรื่องของชาวบ้านมันจะมีสองอย่างถูกใจกับไม่ถูกใจ เอาจังหวะก็มีคนคนสองฝั่งฝั่งเรากับฝั่งนู้น เข้าใจยัง มันจะมีสองฝั่ง ใครมาแต่ถามว่าถ้าเราไลค์แต่ละครั้งเนี่ยจะให้คนรักเราที่เข้ามาดูเราทุกคนเนี่ยมันเป็นไปได้คนที่เข้ามาดูเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เอฟ ซี เรา ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือคนที่ไม่ชอบเรานี่มันมันมีมันมีแค่นี้แหละ แต่ถ้าไลค์ปั๊บเฮ้ยมึงไปด่าออกมึงก็ออกไปถ้ามึงรับไม่ได้มึงก็ไปก็ไปกินยาฆ่าตัวตายเสียเพราะแค่นั้นแหละถามว่าผมไลค์เนี่ยมันก็มีคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ แต่สิ่งที่เราพูดก็เราก็พูดจากใจของเราอยู่แล้วเราไม่ต้องมาเมคเราต้องมาเอาใจทั้งสองฝั่งเอาใจใครไม่เป็น เข้าใจหรือยัง เอาใจใครไม่เป็น ก็พูดจาแบบนี้ไงเข้าใจหรือยัง เข้าใจนะจ๊ะพี่ติ๊กเข้าน้ำก่อนพี่ติ๊กพูดต่อ เดี๋ยวให้พี่ติ๊กอ่านคำถามไว้เข้าน้ำก่อน
ถึงแม้ว่าถ้าถ้าถ้าหมอปลาพูดแบบนี้นะครับแล้วใครที่จะไม่กดติดตามช่องผมจะเลิกจะเลิกติดตามช่องผมผมก็ไม่ว่านะนะครับไม่เป็นไรนะ
ข่าวช่องหนึ่งโทรมาบอกว่า คลิปที่หมอปลาให้สัมภาษณ์อ่ะ จะตรวจไหมบอกมึงจะตรวจทำไมมึงลงไปเลย เขาจะว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่สวยมันจะไม่สวยก็เพราะกูเป็นคนสัมภาษณ์เองอ่ะเพราะเราเป็นคนพูดจากปาก พอพูดจากปากปั๊บเราจะไปตัดทำไมอ่ะ พูดแล้วก็ต้องลงแบบนั้นดิจะตัดให้เป็นภาษาสวยงามภาษาเพราะเพื่อเอาใจใคร ไม่ใช่หมอปลานะจ๊ะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ เรารับผิดชอบสิ่งที่เราพูด เราก็ปล่อยไปเลย ไม่ใช่ว่าต้องมาเมคเอ้ยอันนี้พูดจาไม่เพราะมีบอกน้องลงไปเลยค่ะ น้องบอกขอบคุณมากเลยหมอปลาขอบคุณมากเลยหมอปลา ก็หมอปลาพูดอะไรหมอปลาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่หมอปลาพูด ใครไม่ไม่ไม่ใช่ว่าก่อนออกอากาศเฮ้ยต้องถามว่าอันนี้ออกได้ไหมอันนี้ไม่ใช่หมอปลาแน่นอนครับไม่ต้องใต้ผม
เดี๋ยว เดี๋ยวมานะฝากฝากดูแลช่องก่อน
ไหนไอตัวที่มันจะรายงานเมื่อกี้มึงมันเข้ามาอีกไหมมึงเป็นเจ้าของ YouTube เหรอ
ถ้าไทยคนขึ้นมาอีกอ่ะ จะสี่พันแล้ว
เมื่อกี้ก็สี่พันขึ้นขึ้นลงลง ฮะ
ช่องนี้เสียงชัดกว่าไงเขาก็เลยมาช่องนี้
อ่ะคุณชัดชัยครับผมกลัวคุณครับคุณอย่าแบนผมนะครับไม่งั้นผมต้องตายแน่คุณชัดชัยครับอย่าแบนนะครับคุณชัดชัย กูขอร้องมึงนะชัดชัย ชัดชัยกูขอร้องมึงนะมึงอย่าแบนกูนะครับถ้ากูขาดมึงไปคนนะกูต้องตายแน่นอนเลยชัดชัย ชัดชัยมีเบอร์ไหมอ่ะสงสัยอะไรอ่ะชัดชัย <laughs> นี่ไงผมบอกแล้วว่า คือเขาอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปเถอะฮะแต่พอเรา จะต่อต่อถามต่อก็ไม่เอาแม่งแบนหมอปลา หมอปลาไม่แดกแบนหมอปลาไม่เคยกินแบนนะจ๊ะหมอปลาแต่ที่ก็ลิโพนะจ๊ะเขาแบนไม่แดกนะจ๊ะชัดชัย แม้กระทั่งบางคนเนี่ยนะพอเราไปช่วยเหลือเคสเนี้ยเฮ้ยเลิกติดตามอ่ะเพราะความคิดเห็นมันไม่ตรงกันแต่ผมบอกกันว่า ผมจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ยผมไม่เอาใจใครนะเพราะผมต้องต้องเป็นตัวตนผมเพราะถ้าผมเอาใจใครไปแล้วเนี่ย ทีเนี้ยการทำงานของเราเนี่ยมันก็จะไม่เขาเรียกว่า ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ทำแบบครึ่งๆกลางๆจริงไหม เพราะเราหวงเอาใจใครบาง บางบางคนหรือบางกลุ่มแต่เราเอาความจริงอะที่เราทำงานอะเราเอาความจริงเรามาอธิบายด้วยความจริงว่าหนึ่งสองสามมันเป็นอย่างไร
พี่พี่ฟังผมก่อนสิผมอ่านจากคอมเมนต์นะฮะผมก็เอาผมก็เอาคอมเมนต์มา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 ถามหมอปลานะแล้วก็เอ่อพอเริ่มมีบอกว่าผมปั่นปั่นผมก็สงสัยเอ๊ะผมปั่นอะไรผมก็ทำหน้าที่ ของผมให้ผมดีผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีคอมเมนต์เข้ามาด่าแอดมินนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับเพราะผมถือว่าเราไม่ได้รู้จักกัน ผมใช้คำพูดนี้แล้วกันนะฮะนักข่าวไม่ใช่ พี อาร์ ต้องแยกแยะกันก่อนนะครับ คำว่านักข่าวกับ พี อาร์ นะฮะ พี อาร์ เนี่ยกับนักข่าว ต้องแยกกันนะนักข่าวคือข่าวฮะข่าวคืออะไรข่าวก็คือ ยึดหลัก นะฮะความเป็นจริงข้อมูลพื้นฐานหลักความเป็นจริงนะฮะแหล่งข่าวบอกมาว่ายังไงก็ต้องเสนอไปอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแหล่งข่าวบอกแบบนี้แล้วไปเสนอแบบนั้นนะฮะ อันนั้นก็ถือว่าบิดเบือนแต่ว่านักข่าวก็คือนักข่าวนักข่าวไม่ใช่ พี อาร์ ของใครนะครับ พูดพูดประมาณนี้ทุกคนพอจะเข้าใจเนาะนะครับ ให้ยายลบคลิป อันนี้ผมขอพูดในมุมผมเลยนะ อันนี้มันขอพูดในมุมผมนิดนึง เอ่อ การที่ ทุกคน ถูกสั่งให้ลบคลิปเนี่ยนะครับ ทุกคนถูกสั่งให้ปิดเสียงขณะไลฟ์ นะครับ ยูทูบเบอร์ท่านอื่น ยูทูบเบอร์ท่านอื่นอาจจะรับได้ นะครับ นะฮะ มีการสั่งให้ลบคลิป มีการสั่งให้ปิดเสียง ยูทูบเบอร์คนอื่นๆอาจจะรับได้แต่สำหรับผมผม ผมรับไม่ค่อยได้สำหรับเรื่องนี้ เพราะว่า ด้วยด้วย ด้วยนิสัยเราเป็นนักข่าวเก่าเนาะเรา เรา เราไม่จริงมันจะทำแบบนั้นมันจะเป็นการไม่จริงใจกับคนดู นะฮะมันไม่จริงใจกับคนดู มัน ไม่ให้เกียรติคนดูนะครับถ้าถ้าเราไปทำอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า ยูทูบเบอร์ท่านอื่นผมไม่รู้นะฮะแต่สมมติว่าถ้าเกิดผม ผม ออกข่าวไปผิดผมทำคลิปผิดแล้วแบบทำให้คนอื่นแบบมันได้รับผลกระทบมากเลยอะไรอะไรมากเลยนะฮะถ้าเจ้าตัวเขามาบอกผมนะครับ นะฮะ ผมก็ทำผมพร้อมที่จะ แก้ไขนะพร้อมพร้อมที่จะแก้ไขให้นะครับ นะฮะพร้อมพร้อมที่จะแก้ไขให้นะครับผมมีลบแค่คลิปเดียว นะครับหลังจากนั้นผมไม่ลบเลยนะครับเพราะผมมองแล้วมันไม่มีอะไรเสียหาย แล้วก็ถ้าคนอื่นไม่ได้ดูไม่ได้เห็นตรงนี้นะครับคนอื่นที่วิเคราะห์แล้วมองไปต่างๆนานาทุกคนจะไม่เข้าใจผมก็เลย ไม่อยากจะลบคลิปนะครับผมมีลบแค่คลิปเดียวคือคลิปพี่น้ำฟ้าร้องไห้นะครับเพราะว่า ลุงโทรมาแล้วลุงบอกว่าไม่สบายใจมากนะครับ เอ่อขอให้ลบนะครับผมลบแค่คลิปเดียวหลังจากนั้นผมไม่ลบคลิปเลยนะครับ แล้วก็ ยังมีวิดีโออีก หลายคลิปที่ผมไม่ได้อัพลงไปนะครับ แต่ว่ายังมีเก็บไฟล์ เก็บไฟล์วิดีโอที่ไม่ได้อัพเนี่ย ยังอยู่นะฮะเพียงแต่ไม่ได้อัพให้ดูนะฮะไม่ใช่ว่าผม ผมไปที่นั่นผมจะแบบโอ้โหกระหาย อยากจะได้คลิปอยากจะได้ยอด บางคนมองผมว่า ไอ้ตุ๊กติ๊ก หวังได้ยอดไอ้ผู้ติดตามไอ้ตุ๊กติ๊กอยากได้ยอดวิวนะครับ ถ้าผมเป็นคนกระหายยอดวิวผมอัพคลิประเบิดระเบ้อไปแล้วนะครับผมอัพทุกคลิปที่ผมถ่ายได้ไปแล้ว